กุ้งกับผัก เหลียง
คุณย่านะคะกำลังขูดมะพร้าว
นี่นะแม่ผักนี่ก็
ขูดแบบโบราณนะคะ หาดูยากสมัยนี้
นี่ผักนี่เธอดูนี่มีอยู่หน้าตู้
จ้ะ
เป็นต้องจับฉ่ายไม่เป็น
เป็น
เป็น ฉันก็เป็น
ดูค่ะดูใกล้ๆ มะพร้าว ขูดกระต่าย สวยงาม นี่โบราณนะคะ คุณย่าอายุ80กว่าแล้วนะคะ วันนี้เรา
บอกเลข9เรียกหาแล้ว
จะ90แล้วนะคะดูลูกสาวสวยนะคะ บ้านนี้ลูกสาวสวยค่ะ ดูคุณนาย
นี่เองซื้อไอ้นี่มาให้หลาน
ดูคุณหลานค่ะ